ก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องนะครับ การเริ่มต้นสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form กันนะครับ อย่างแรกนะครับคุณครูให้คุณครูนะครับล็อกล็อกอินเข้าบัญชี Google ของคุณครูเองนะครับ เมื่อเข้าล็อกอินเข้าบัญชี Google เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณครูไปดูตรงมุมขวาบนนะครับ จะเขียนว่าแอป Google ซึ่งจะเป็นไอคอนคล้ายๆตารางหมาก หมากฮอตนะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่ Google Form ได้หลายวิธีนะครับ อาจจะเข้าตรงไดร์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะมาดูตรงข้างล่างนะครับ ที่เขียนคำว่า Form นะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกคำว่า Drive นะครับ ในส่วน Drive นะครับ อันนี้คือจะเป็น Drive ของเราเองนะครับ เริ่มต้นก็ไปคลิกคำว่าใหม่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วก็หาคำว่า Google Form นะครับ ในส่วนของ Google Form ก็จะมีแบบฟอร์มเปล่า แล้วก็มีจากเทมเพลตให้ให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้เลือกอันแรกนะครับ ฟอร์มเปล่า เมื่อมีแบบฟอร์มขึ้นมานะครับ แบบฟอร์มขึ้นมาเราสามารถที่จะตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า หน่วย หน่วยการเรียนรู้นะครับ รู้ที่หนึ่งนะครับ แนวคิด เชิง นามธรรมนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับข้อมูลของตัวนักเรียนเองนะครับ เช่นเลขที่เพศนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้น นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ย นะครับ ผมจะ ให้มีข้อมูลเกี่ยวกับข้อสอบทั้งหมด นะครับ ที่เราจะทำการทดสอบนักเรียนนะครับ ตรงนี้ คุณครูสามารถใส่คำอธิบายเพิ่มเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเราเริ่มเริ่มทำคำถามกันได้เลยนะครับ ให้คลิกตรงคำว่าคำถาม จะมีแถบสีน้ำเงินอยู่นะครับ ว่าในขณะนี้เราทำเรากำลังจะปรับแต่งเกี่ยวกับในส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวตั้งข้างบนก่อนนะครับ เขียนว่านะครับนักเรียน กรุณานะครับ กรอก กรอกข้อมูลนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ คำถามที่หนึ่งเราอาจจะเป็นเลขที่นะครับ ในส่วนของเลขที่ตรงนี้นะครับ นักเรียนต้องกรอกเป็นตัวเลขใช่ไหมครับถ้าคุณครูกลัวนักเรียนกรอกเป็นเลขไทยหรือว่าเป็นข้อความครูสามารถที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มคำอธิบายตรงนี้ได้นะครับ เขียนว่ากรุณานะครับ ใส่เฉพาะ ตัวเลขนะครับตัวเลขเท่านั้นก็ได้นะครับเวลานักเรียนกรอกนักเรียนจะได้สังเกตดูนะครับว่าให้ใส่เฉพาะตัวเลขนะครับ ในส่วนของนะครับตัวเลือกตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ในที่นี้นะครับผมจะพูดถึงการทำแบบทดสอบนะครับตอนนี้เลขที่ก็คือเราก็ใส่เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ตรงนี้จำเป็นนะครับจำเป็นเพื่ออะไรครับเพื่อในการที่ระบบจะเช็คนะครับว่า ในคำถามแต่ละคำถามเนี่ยอย่างเช่นมีห้าคำถามนะครับถ้าคำถามไหนที่นักเรียนไม่ได้กรอกนะครับ ก็ ระบบก็จะแจ้งให้นักเรียนกรอกให้ถูกต้องให้ครบถ้วนนะครับถึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้นะครับตอนนี้ก็จำเป็นนะครับจากนั้นก็เพิ่มคำถามตรงมุมขวานะครับข้างบนก็จะเป็นปุ่มบวก ก็เพิ่มคำถามที่สองได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพศนะครับ ตัวนี้ผมจะเขียนว่าเด็กชาย <coughs> เด็กหญิงนะครับ นายแล้วก็ นางสาวเป็นต้นนะครับอย่างนี้ ตัวเลือกก็เป็นหลายตัวเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับ จำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องกรอกนะครับถ้าสังเกตดูถ้ากดจำเป็นก็มีเครื่องหมายดอกจันนะครับเพื่อที่จะเช็คจากนั้นก็เพิ่มนะครับ เพิ่มคำถาม คำถามที่สามนะครับคำถามที่สามผมจะใส่ว่าชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุล นะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อนามสกุลก็ก็เป็นคำตอบสั้นเหมือนกันแต่ว่าเราจะเพิ่มคำอธิบายไว้ว่านะครับ อ่าไม่นะครับ ไม่ต้องใส่ คำนำหน้า นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จำเป็นเพราะว่าไงครับเพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีเพศอยู่แล้วเพื่อที่จะให้ข้อมูลไม่ซ้ำซ้อนนะครับก็ ใส่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อนักเรียนเผลอกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนที่สี่ก็เพิ่มนะครับ สี่ก็จะเป็นชั้นนะครับ ชั้นระดับชั้นก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นม หนึ่งนะครับ แล้วก็ม สองแล้วก็ม สามนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกเหมือนกันก็จำเป็นนะครับจะต้องกรอก ต่อไปนะครับในส่วนที่หนึ่งตรงนี้เรา เราตั้งคำถามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนที่สองเนี่ยนะครับ ต้องให้มีส่วนที่สองนะครับก็ไปกดปุ่มเพิ่มส่วนนะครับคลิกหนึ่งครั้งก็จะมีส่วนที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลนักเรียนนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับ เริ่มทำข้อสอบนะครับ คุณครูก็ใส่คำอธิบายไปด้วยนะครับ นักเรียนนะครับ นักเรียนมีเวลาทำแบบทดสอบนะครับ หกสิบ นาทีนะครับ กรุณา ตอบคำถาม ที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้องที่สุด นะครับ เพียง ข้อเดียวนะครับ เท่านั้น อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มคำถามได้เลยนะครับ ในส่วนของของคำถามนะครับ คุณครูอาจจะใช้วิธีในการพิมพ์นะครับ พิมพ์ลงในใน Word นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ละข้อแล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่จะทำ Google Form นะครับ คุณครูก็แค่ก๊อปวางครับ จะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ ง่าย นะครับ เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปก่อนนะครับ เพื่อจะให้ไม่เสียเวลานะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างประมาณสามข้อนะครับ อย่างประมาณสามข้อ เดี๋ยวเราค่อยตั้งนะครับ เพิ่มคำถามที่สองเลยนะครับ มันจะรวดเร็วนะครับ ถ้าเราพิมพ์ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราอาจจะเฉลยไว้ใน Word ของเราก็ได้นะครับ อ่า ในกรณีที่นะครับ ต่อไปในกรณีที่ ข้อสอบของคุณครูเองเนี่ยมีมีรูปภาพให้นักเรียนตอบนะครับ ก็สามารถเพิ่มรูปจากไอคอนรูปภาพตรงนี้ได้เลย อัปโหลดรูปภาพนะครับ โดยการอัปโหลดนะครับจากกล้อง ยู อาร์ แอล Photo Google Drive แล้วก็ Google ค้นรูปก็คือในเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมเลือกอัปโหลดจากเครื่องของผม ซึ่งผมเตรียม รูปภาพไว้แล้วนะครับ รูปภาพนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็เอาคำถามนะครับ ไปใส่ ใส่ข้างบนก็ได้นะครับตัวนี้ก็ถามสามนะครับ จากรูปนะครับผมแก้ จากรูปภาพนะครับ จากรูปภาพก็ได้ จงคัดกรองข้อมูลคือข้อมูลประกอบด้วยอักษรใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาช้อยมาใส่ก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้คุณครูอาจจะใส่หัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้ หรือว่าเป็น A B C D ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมผมลบออกนะครับ ผมไม่ใส่นะครับ ก็จะได้เหมือนข้างบน ถ้าใส่ก็ใส่ครบ ทุกข้อก็ได้นะครับ จะได้เป็นทำนองเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว กดคำว่าจำเป็นนะครับ นี่ก็จำเป็นนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เฉลยข้อสอบตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้มันยังไม่มีปุ่มให้คลิกนะครับ ให้คุณครูกลับไปดูตรงมุมขวาบนของการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ในส่วนทั่วไปนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นรวบรวมที่อยู่อีเมล ก็คือถ้าเราคลิกปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะต้องกรอกกรอกอีเมลนะครับ เพื่อที่คุณครูจะได้บริหารจัดการเรื่อง คะแนนสอบอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่แจ้งนักเรียนนะครับว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ สอบผ่านหรือว่าไม่สอบผ่าน ในหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูทดสอบนักเรียนนะครับ ต่อไปการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จำกัดสำหรับผู้ใช้ในโรงเรียน แล้วก็องค์กรที่น่าเชื่อถือ ตัวนี้ก็ติ๊กไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการจำกัดให้ตอบได้เพียงครั้งเดียว ตัวนี้เราต้องติ๊กใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราให้นักเรียนสอบนะครับ ก็แต่ละคนจะสอบได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ในกรณีที่สอบไม่ผ่าน หรือว่าจะให้สอบซ่อมนะครับ สอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ คุณครูก็เอาเครื่องหมายตัวนี้ออกนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะสอบเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผู้ตอบสามารถนะครับแก้ไขหลังการส่งได้นะครับ ดูแผนภูมิสรุปและข้อความตอบกลับได้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ต่อไปในส่วนของงานนำเสนอนะครับ ก็จะให้แสดงแถบความคืบหน้าก็ได้นะครับ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็ได้ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปสับเปลี่ยนข้างในของ choice นะครับ ของ choice ดีกว่าก็จะโอเคนะครับ ในส่วนของลำดับคำถามครูก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกับอื่นก็ได้ ต่อไปในส่วนของแบบทดสอบนะครับ ก็เปิดนะครับทำเป็นแบบทดสอบ ในส่วนของการประกาศคะแนนนะครับ ทันทีหลังจากการส่งคำตอบหรือเปล่านะครับ หรือว่าภายหลังในในที่นี้ผมเลือกภายหลังนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตรวจสอบด้วยตัวเองเสร็จแล้วค่อยส่งให้นักเรียนดูนะครับ ผู้ตอบสามารถดูนะครับ ดูอะไรได้บ้างคำถามที่ผิดได้ไหมนะครับ หรือว่าคำตอบที่ถูกต้อง หรือว่าค่าคะแนนคุณครูก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเฉลยคำตอบก็จะขึ้นมา ผมก็จะเฉลยคำตอบ คลิกเฉลยคำตอบนะครับ ให้คะแนนว่าข้อนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ ผมให้หนึ่งคะแนนก็เลือกข้อที่ถูกต้องก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นตรงปุ่มสามปุ่มก็เลือกสลับลำดับของตัวเลือกตัวเลือกตรงนี้ครับ สลับกัน เพื่อป้องกัน การทุจริตก็ได้นะครับ ในการสอบเฉลยข้อสอบนะครับ ก็ให้หนึ่งคะแนนนะครับ ก็ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็มีการ สลับลำดับของตัวเลือกนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็เฉลย คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้คะแนนหนึ่งคะแนนก็เสร็จสิ้น นะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็ลองดูนะครับ ลองดูพรีวิวดูนะครับสมมติว่าผมลองลองใส่ ตัวอย่างนะครับ ลองใส่ดูนะครับว่าการแสดงผลหน้าสองมันจะเป็นยังไงอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ต่อไปในส่วนของการปรับแต่งนะครับคุณครูสามารถปรับแต่งให้สวยงามมากกว่านี้ได้นะครับ โดยไปที่จานสีข้างบนตรงปรับแต่งธีมนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีในของส่วนหัวนะครับ ส่วนของสีธีม สีพื้นหลังนะครับ ก็สามารถเลือกสีได้เลยนะครับ รูปแบบตัวอักษรก็เลือกได้นะครับ ก็จะมีการพรีวิวให้ตอนที่เราเลือกนะครับ ให้ดู นะครับ ก็สะดวกนะครับ ในส่วนหัวตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก ธีมที่เข้ากับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าครูจะอัปโหลดภาพจากเครื่องที่ครูออกแบบใน Photoshop หรือว่า ในโปรแกรมอื่นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของ Photo ก็ค้นภาพนะครับ ส่วนธีมนะครับ ผมจะเลือกจากแม่แบบนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จะมีรูปนี้นะครับ ก็แทรกเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะได้นะครับ ก็แสดงดู ก็จะมีส่วนหัว นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในบทนี้นะครับก็ หวังว่าคุณครูทุกท่านนะครับ คงมีความสุขในการเรียนรู้นะครับในช่วงช่วงนี้นะครับ แล้วก็การออกแบบข้อสอบ นะครับออนไลน์ของ Google Form นะครับ ซึ่งสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้าง ช่วยให้เรานะครับทำข้อสอบได้ได้ดีนะครับ ในในชั่วโมงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคุณครูทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้นะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปก็จะมีในส่วนของการตอบกลับนะครับ มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ คุณครูเดี๋ยวงั้นครูก็ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าคะแนนนะครับ ว่าการรวบรวมคะแนน นะครับ แต่ละข้อเป็นยังไง แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนดู นะครับผมได้สะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย วันนี้ก็ขอ จบการบรรยายในส่วนนี้นะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณครูทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ